สวัสดีค่ะ ช่องครูลี JO1 Official นะคะ มาค่ะจะพาพี่น้องเลาะเมืองกรุงเทพ ดูบรรยากาศยามแลง จะเดินทางกลับซอยฉิมพี 28 นะคะ เราจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่จึงจะถึงบ้านนะคะ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะ แสงเงินแสงทองกำลังจะลับขอบฟ้านะคะ รถยนต์ผ่านไปผ่านมาก็ต้องเปิดไฟใช้แสงแล้วนะคะ คนมีแสงนะคะ นั่งรถเที่ยวแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะคะ ก็เลยถ่ายให้ชมบรรยากาศช่วงรถเริ่มจะติดแล้วค่ะพี่น้องค่ำแล้วนะคะ ไปแวะเล่นเดินเที่ยวช้อปปิ้งซื้อข้าวซื้อของซื้อกับข้าวตอนเย็นผ่านรถก็จะเริ่มติดนะคะ แต่ก็มีทางหลบนะคะ เราจะไปทางเส้นทางเลียบทางรถไฟบรรยากาศตอนเย็น มีเส้นทางรถเลี้ยวไปโน่นไปนี่นะคะ ต้องอ่านป้ายดีๆ ไม่งั้นผิดชีวิตเปลี่ยน ขับรถผิดเส้นทางชีวิตเปลี่ยนทันทีนะคะท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะ ตามพยากรณ์อากาศบอกว่าจะมีฝนนะคะพี่น้อง เบิ่งว่าอากาศมืดครึ้มแบบนี้นะคะ ฝนจะตกหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นฤดูหนาวไปนะคะ อากาศก็เริ่มเย็น นี่ค่ะ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เจอแสงเงินแสงทองยามเย็นสวยมากค่ะ โอ้ ธรรมชาติสวยมากเลย มีทั้งทางกลับรถมีทั้ง รถต่างระดับเราต้องดูให้ดีนะฮะ อย่าวิ่งช่องผิดชีวิตเปลี่ยนทันทีนะฮะ ไปกันแล้วค่ะ ค่ำแล้วนะคะ คนที่บ้านก็รอกินแล้วล่ะค่ะกับข้าว สะพานสวยนะคะ ทางต่างระดับสวยมาก ตัดกับแสงสีเงินสีทอง พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เราเข้ามาเส้นฉิมพี ถนนฉิมพีนะคะถนนเส้นนี้ เราก็จะเข้าซอยฉิมพี28นี่ค่ะ ถนนว่างนะคะ วันนี้คนคงออกกำลังกายเสร็จก็เข้าบ้านกันนะคะ เราไปตั้งแต่4 โมงเย็นกลับมามืดเลยค่ะ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้วมีแต่สีทอง ขับไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ทำถนนมาก็คล่อง การจราจรไม่ติดขัด เส้นทางดีนะคะ เป็นถนนคอนกรีตนะคะ และแล้วเราก็เลี้ยวเข้าซอยฉิมพี28ทางขรุขระนะคะ เข้ามาในบ้านแล้วนะคะ รถไม่ติดแล้วค่ะ นี่ในซอยนี้ก็จะชอบออกกำลังกาย เดินกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ บ้างก็พาสุนัขมาเดินด้วย เป็นสถานที่ออกกำลังกาย ในซอยนี้นะคะ ฉิมพี 28 บ้านครูลีนี่แหละค่ะ เดินทางเข้ามาถึงที่หมาย กลับรถนะคะ ถอยหลังนะคะ นี่นะคะ ได้เนื้อหมูกระดูกหมูก็จะไปทำกับข้าวนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม นี่ล่ะสำหรับคลิปนี้ก็พาเลาะกลับจากตลาดนะคะ กลับเข้าบ้านอย่างปลอดภัยความสุขเล็กๆนะคะ ก็มีโอกาสก็ไปตลาดกันนะคะ ไปซื้อกับข้าวคนละครึ่งค่ะ ตอนนี้ได้ใช้คนละครึ่งเต็มที่เลย นี่แหละค่ะ ที่ตลาดมีคนละครึ่งทำให้ตลาดคึกคัก ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ